ดิฉันคิดว่าสภาพสังคมในญี่ปุ่นตอนนี้กำลังมีปัญหาค่ะ ดิฉันคิดว่าผู้หญิงก็ควรมีสิทธิ์ที่จะอยากมีเซ็กส์ เป็นอิสระ ได้ปลดปล่อย แล้วก็ เพราะฉันอยากเป็นตัวของตัวเอง ฉันอยากเล่นหนังโป๊ค่ะ
ดีเลยล่ะ เราจะสร้างยุคใหม่ไปด้วยกัน ยุคที่ปฏิวัติเซ็กส์
สาวสวยๆมีเซ็กกันจริงๆห้ามเซ็นเซอร์ก็มา แต่นี่มันญี่ปุ่นนะ ถือว่าเป็นอาชญากรรมเลยนะคุณ
ถ่ายธรรมชาติของคนเนี่ยเป็นเรื่องลามกเลยเหรอครับ
มันลามกเพราะรัฐบาลบอกว่ามันลามกต่างหากเล่า
ไปกันเลยไหมครับ
อ๋อ ไปไหนกันน่ะ
ไปทำสิ่งที่พวกเราอยากจะทำยังไงครับ
วิเศษมาก
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าหลับตาเป็นอันขาด
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
พร้อมไหมครับ Action
เขาข้ามขีดจำกัดของตัวเอง
เรื่องเซ็กทำเงินได้อยู่แล้วนะ
เอ้ยจับมัน
แรงอีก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 
โป๊ บ้า กล้า รวย
หนังโป๊นะ คุณก็ดูใช่ไหมล่ะ